ครับนะครับรถ ไถน้อยอเนกประสงค์นะครับ ไว้ตอนปุ๋ยใส่ปาล์มนะครับ นะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ สวนปาล์มนะครับ ครับตอนปุ๋ยมานะครับประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ครับไม่ได้ปลาขากล้องมาครับ เลยไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายให้ดูนะครับ ตอนบรรทุกนะครับ ไว้เข้าตอนที่ลำบากลำบาก ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวรอ ชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ